大家好สวัสดีค่ะ Ann Laoshi อัปเดตข่าวจีนนะคะ วันนี้ข่าวที่คนจีนทุกคนรอคอยนะคะ ยอดวิวถล่มทลายเลยก็คือ นักบินอวกาศทั้ง 3 ท่านได้กลับสู่พื้นโลกแล้วค่ะ จากรายงานข่าวของกองทัพจีนนะคะ แจ้งว่าเมื่อวันที่ 16 กันยาเวลาปักกิ่ง 8:56 น.นะคะ นักบินทั้ง 3 คน อยู่ในยานอวกาศเสินโจว12 นะคะ แล้วก็ยานอวกาศเนี่ยได้ทำการแยกตัวออกจากคอร์โมดูลเทียนเหอแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยดี หลังจากที่ทั้งหมดได้อยู่ทำงานและใช้ชีวิตบนนั้นถึง 90 วัน ถือเป็นความสำเร็จครั้งแรกในประวัติศาสตร์จีนกันเลยทีเดียวนะคะ ก่อนกลับพื้นโลกจะต้องมีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่แบบวินาทีต่อวินาทีกันเลยทีเดียว จีนใช้เทคโนโลยีดาวเทียมในการหาพิกัดของยานที่กลับสู่โลก และส่วนภาคพื้นดินก็เตรียมการรับนักบินให้ปลอดภัยที่สุดนะคะ โดยมีเฮลิคอปเตอร์ถึง 7 ลำนะคะ ทุกลำเนี่ยติด GPS เปโตเพื่อระบุพิกัดนะคะ เช่นเฮลิคอปเตอร์สั่งการสื่อสารสำรวจช่วยเหลือ หรือว่าเฮลิคอปเตอร์ทางการแพทย์นะคะ เพื่อช่วยรักษานะคะนี้นะคะที่ตงเฟิงจัวลู่ฉางนะคะ
ทั้งหมดนี้
อยู่บริเวณมองโกเลียในนะคะ มีการซ้อมกันหลายรอบเลยก่อนที่จะถึงวันจริงวันนี้นะคะ และในภาพนะคะนักบินก็ได้มาถึงพื้นโลกแล้วก็ได้ออกมาจากเสินโจว12 แล้วนะคะ ดูนะคะก็ มีการต้อนรับอย่างดีนะคะ นักบินได้มาถึงโลกพื้นโลกในวันนี้นะคะ วันที่ 17 กันยายน เวลา 13:34 น.หรือว่า บ่ายโมง34 น.นะคะ เวลาปักกิ่งนั่นเอง ทั้งหมดทุกคนปลอดภัยด้วยดีค่ะ ทั้งนี้ทุกคนก็จะได้รับการตรวจสุขภาพและแยกตัวเพื่อติดตามอาการอย่างละเอียดอีกเป็นเวลา 14 วันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Ann Laoshi ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ 再见。